เพณีเฮาเฮาต้องไหว
ไหวแล้วบ่นี่
Andrew,
you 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 acting like a boss, you know. You acting like a boss, and then you holding the ring.
Ah, you- yeah.
So she gonna be like that to you, like give me the ring, okay? Okay.
No, you sit the same
Ah,
like me.
ah, ah. You just stay still, then she will.
ใส่ตักแล้วนั่นล่ะ
ถอยหน่อยละ
เรียบ
ถอยลงมา
ใส่ตักแล้ว
You do like this, okay, okay.
เออ
Ah.
พี่เอ็นดูบอกเป็นเด็กดี
มาลงมาบัดเอาสวมแหวนสวมแหวน
สวมแหวนบัดนี้สวมแหวน
Uh, okay.
มันว่าบ่เป็นเลยจังมันบ่อยากเว้ามีแต่แต่แต่แค่โอเคแต่นี่หมู่เฮาแม่นบ่ครับ
โอเคแต่แต่บ่ลืมโอเคเนาะ
อันนี้คือเรียบร้อยเอามาบ้านนี่มาบ้านมาบ้าน
กาวี
บอกบอกคนละใบเนี่ยเนี่ยย้ำเยอะคนไอ้วันใบ
พี่น้องได้ภาพไหมบอก
บายการลงหันสามเทีย
Uh,
บายบายเจ้าโคตรใหญ่เพิ่น
The respect to the
เอาไหวเอาไหวแม่
like three times.
เออ
And then you we do like this, accept.
ไหว้สามครั้ง
We accept.
You do like this three times, so they will accept us. For the
ไม่ใช่กราบคนกราบแค่เทือ
สามเทีย
แบหรือบ่แบ
One, two, three.
เออสัมภาษณ์นั่นล่ะเมื่อแบนน้ำลงแบน
ยาวลง
Two.
วันบอกว่าแบมือ
Oh, you need to do your hand like this when it's on.
เออ แบแบ แบ
Oh, yeah.
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไม่เอามานะ
สามครั้งเด้อ
Okay, one.
แบมือบ่มันสูง
สองมานี่
สอง
สามมานี่
Three.
อ่าโอเค
Perfect.
เอานั่งเลยแม่บาดนี้เจ้า
ปล่อยจังไหน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวหอมกินแล้ว เอาคู่หนูโชว์ก่อนป่ะหนูไป
อัน
เพิ่นเดี๋ยวมัน
เอาเงินก้อนนี้ไปให้ให้มาเอาเงินหน่อยพอเงินก่อน
So now the
ยายอ้วนยายอ้วน
ก่อน
เอายายย้วนมาเอา
เลยบอก
อะไร
กราบกราบกราบแม่สักก่อนเด้อ
They will
กราบสามครั้งคือกันเลย
อ่ากราบก่อน
Now we're gonna give the respect to the parent. You do uh, like uh, uh, give her the money and then you do the respect.
เพราะยังหน่อยกับเขามานี่เออมันจะถือต้องนั่นแหละสาม
Okay.
ยกให้พ่อพ่อจะเอาให้แม่ต่อ
เออ
อ่าให้คุณพ่อ
จ้าคุณพ่อก่อนแล้วน้ำกันตลาด
Same same time, right? Okay. Okay.
Okay, now we do one more time with the parents.
Ah.
เอากาบาดนี้
อ่า
สาม
บ่ได้บอกยากมัน
สามเทีย
โอเค
เอาเงินมาไปเก็บ
แกให้ลูกบาดนี้ห้องให้แม่
พอ เงินบาทเรียบร้อย
เอาเนื้อ
เอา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 เนี่ยหอกันเอา
คนนี้นั่งได้
อืม
เงินเสียเด้อเราเอามา
อันนี้
เจ้าโคตรนะแม่เงินเสียเด้
ว่าบอเป็นผู้ที่ดูแลอยู่นี่
อันนี้ อันนี้แล้วแล้วไม่ว่าบานนี่เอาไม้ก็เป็นแก
พอแล้วนี่เนาะบัดเนาะ
เดี๋ยวผมก็ไป
แล้ว